มาตั้งข้อสังเกตนะครับให้กับเพื่อนๆคนตาบอดนะครับ เรื่องของการที่เราจะตั้งค่าการอัปเดตแอปพลิเคชันผ่าน Play Store เนี่ยให้อัปเดตแอปพลิเคชันแบบอัตโนมัติดีหรือไม่ ซึ่งค่ามาตรฐานตั้งไว้ว่าอัปเดตแบบอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ โจทย์นี้เนื่องด้วยในช่วงเดือนมิถุนากรกฎาเนาะก็เรื่องของ Facebook บนระบบปฏิบัติการ Android เกิดปัญหาคืออ่านคอมเมนต์หรือความคิดเห็นไม่ได้ และผมก็เพิ่งเช็คเอง เมื่อสักครู่ก่อนเข้าการทำสื่อนี้ ตอนที่ Facebook กลับมาอ่านคอมเมนต์ได้ปกตินะครับ เป็น Facebook เวอร์ชัน473 นะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต
คำแนะนำเกี่ยวกับแอป หน้าจอหลัก1 จาก4
ตอนนี้ผมใช้ Talkback นะครับ ร่วมกับเสียงกัญญาเนาะ
คำแนะนำเกี่ยวกับแอป
หา
กล้องถ่ายรูป นาฬิกา
แอปพลิเคชัน
Facebook
Facebook
แสดงรายการที่ 21ถึง50 จาก 62
ผมอยู่ที่ไอคอน Facebook นะครับ แต่ผมไม่เข้าครับ ผม 1 นิ้วแตะ 2 ครั้ง ครั้งที่ 2 แช่ไว้ปุ๊บ
มิเจ็ตไม่อยู่ในตารางกริดทาง
มีเมนูตามบริบทขึ้นมา
ข้อมูลแอป
แล้วก็ไปที่ข้อมูลแอปนะครับ ผมกดเข้าไปที่ข้อมูลแอปเคาะปุ๊บ
รายชื่อแอป
แล้วเมื่อเข้ามา
ข้อมูลแอป
แสดงรายการที่1ถึง8 จาก 17
ที่ข้อมูลแอปของแอป Facebook แล้ว ด้านล่างเขาจะมีรายละเอียดบอกว่าแอปนี้
แสดงรายการที่8ถึง17 จาก 17
ติดตั้งจากที่ไหน
กับ Store ส่วนหัว
เนี่ยครับ
การแสดงภาพซอฟ Store ส่วนรายละเอียดแอป ติดตั้งแอปจาก Google Play Store
แอป Facebook ของผมติดตั้งจาก Google Play Store ซึ่งตอนนี้มีการ
เวอร์ชัน4 7 4 0 0 5 2 7 4
อัปเดตเป็นเวอร์ชัน474 อีกแล้ว ซึ่งเวลาอัปเดตทีนึงก็ <laughs> ลุ้น วันนี้วันที่ 25 กรกฎาคมนะครับ 2567 ผมก็เลยเข้าพอกดเนี่ยเราสามารถเข้าไปที่
รายละเอียดแอป ติดตั้งแอปจาก Google Play Store
นะครับ ตรงนี้ครับเราสามารถกด 1 นิ้วแตะ 2 ครั้ง เขาจะเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Facebook ใน Play Store นะครับ ผม 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งตรงนี้ก็ได้ปุ๊บ
Play Store
ซึ่งตรงนี้ครับถ้าคุณเข้ามาแล้วคุณปัดขวามาเรื่อยๆ ถ้ามีปุ่ม
ติดตั้ง True Smart ยุ True Smart 4G Adventure ติดเปิดปุ่ม
เดี๋ยวนะครับ
ถอนการติดตั้งปุ่ม
ก็จะมีถอนการติดตั้งมี
เปิดปุ่ม
เปิดอันนี้คือไม่มีการอัปเดตใหม่อะไรขึ้นมานะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆปัดขวามาแล้วเจอปุ่มอัปเดตFacebook มีการอัปเดตแล้วสิ ซึ่งบางครั้งหลายท่านไปเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ในบางที่ แล้วเขาก็จะมีการอัปเดตอัตโนมัติโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย โดยที่เราไม่ได้เป็นคนกดอัปเดตเอง ซึ่งบางทีการฟังข่าวงั้นเดี๋ยวขออนุญาตข่าวนี้ก่อน ผมลองใช้ Facebook เวอร์ชันใหม่นะครับ 474 หลังจากที่เพื่อนๆกลับมาใช้ตอนใช้ได้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมาอ่านความคิดเห็นได้เป็นเวอร์ชัน473 และเวอร์ชัน474 นะ เมื่อวานนี้หรือวันนี้เนี่ย อ่านคอมเมนต์หรือการแสดงความคิดเห็นได้ไหม เครื่องของผม Android 12 กับ Facebook เวอร์ชัน474 ยังอ่านได้ตามปกตินะครับ มันก็เลยเป็นที่มาว่า อ้าว แล้วเราทำยังไงดีล่ะ อย่างเช่นตอนนี้คุณเข้ามาที่แอป Play Store ก็ได้นะครับแอป Play Store แล้วอยู่ที่ค้นหาด้วยเสียง กดตึ้งแล้วพูด Facebook ไป แล้วหา Facebook ของ Meta กดเข้ามาที่หน้านี้เหมือนกันหน้านี้
Meta Platform ลิงก์
นี่ครับ
Facebook
Facebook ของ
Meta Platform ลิงก์
อยู่หน้านี้เราสามารถเลือกตัดสินใจได้ว่าเราจะปิดการอัปเดตแอปอัตโนมัติเป็นรายแอปดีไหม คือการปิดทั้งหมดเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำเลย จริงๆสามารถเลือกได้นะครับ แต่ว่าPlay Store เขาสามารถให้เราเลือกเป็นแอปพลิเคชันได้นะครับ อย่างถ้าคุณอยู่ในFacebook ใน Play Store นะครับ เนี่ย Facebook
Facebook
แล้วปัดขวามา
Meta Platform ลิงก์
นะครับให้ปัดซ้ายย้อน
Facebook
ซ้ายย้อน
ตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่มไม่อยู่ในรายการ
จะมีตัวเลือกเพิ่มเติมที่อยู่ก่อนชื่อแอป Facebook แล้ว 1 นิ้วแตะ2ครั้งไปปุ๊บ
หน้าต่างป๊อปอัพ
แล้วปัดขวามา
แจ้งว่าไม่เหมาะสม
ปัดขวามา
เลือกไว้ อัปเดตอัตโนมัติ
เลือกไว้อัปเดตอัตโนมัติเนี่ยครับ ซึ่งถ้าเราเลือกหัวข้อนี้ บางครั้งเขาก็อัปเดตอัตโนมัติ บางครั้งเขาก็ไม่ได้อัปเดตอัตโนมัติ มันอยู่ที่มือเราเป็นคนกดอัปเดต แต่ถ้าคุณเลือกตรงนี้ไว้โอกาสมีการอัปเดตอัตโนมัติค่อนข้างสูง ซึ่งค่ามาตรฐานเลือกไว้อยู่แล้ว มันก็เลยเป็นโจทย์เหมือนกัน ผมก็เลยเอายังไงดีอะคือมันควรที่จะเลือกไว้ไหมในการอัปเดตอัตโนมัติแบบนี้เนี่ย
แจ้งว่าเลือกไว้ อัปเดตอัตโนมัติ
ถ้าคุณไม่ต้องการคุณก็1นิ้วแตะ2ครั้งแล้วฉันจะเป็นคนกดอัปเดตแอป Facebook เองถ้าผม1นิ้วแตะ2ครั้งตรงเนี้ยก็จะเป็นการตึก
Play Store
ๆเลือกเฉพาะ Facebook นะครับ เลือกเฉพาะ Facebook ว่าไม่ต้องอัปเดตอัตโนมัติ ฉันจะเป็นคนอัปเดตเอง แล้วก็คอยฟังข่าวจากเพื่อนสักใช้ไปเหอะถ้าเราก็ไม่ได้ใช้ฟีเจอร์ฟังก์ชันใหม่ๆ แล้วฟังข่าวจากเพื่อนไปเรื่อยๆว่าตอนนี้แอป Facebook ใช้ปกตินะถ้าใช้ปกติปุ๊บเราก็ผม
Pixel Launcher หน้าจอหลัก1จาก4
ก็มีหลายๆวิธีนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์
แอปล่าสุด Google Play Store Play Store Cash Store การตั้งค่าข้อมูล แอป
Play Store ออก
หน้าจอหลัก1จาก4
ผมโดยส่วนใหญ่ผมจะแนะนำนะครับว่าให้อัปเดตแอปทั้งหมดวิธีการนะครับ ให้อยู่ที่หน้า Home แล้วก็ เพื่อนๆหาไอคอน Play Store ให้เจอ
Play Store
หาไอคอน Play Store ให้เจอแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งครั้งที่2แช่ไว้โดยส่วนใหญ่จะขึ้นเป็น
ทางลัด
เมนูตามบริบทขึ้นมานะครับให้เราปัดขวามาหา
แอปของฉัน
แอปของฉันนะครับปัดซ้ายหรือปัดขวาหาแอปพลิเคชันของฉันหรือแอปของฉันให้เจอแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไป
Play Store
ปั๊บ พอเข้ามาแล้วปั๊บเราก็ปัดขวามาเรื่อย
จัดการแอป เลือกแล้ว ภาพรวม จัดการแท็บ
ๆเนี่ยขวามาเรื่อยๆ
ไม่พบแอปที่เป็นอันตรายแอปทั้งหมดเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว อัปเดตล่าสุดเมื่อ 24 นาทีที่ผ่านมา
ถ้าเขามีขึ้นมาว่า มี10แอป พร้อมที่จะอัปเดตคุณก็สามารถปัดขวามาที่คำว่าอัปเดตทั้งหมดก็ได้กรณีคุณฟังเพื่อนแล้วนะครับว่าตอนนี้ Messenger ไม่มีปัญหา Facebook ไม่มีปัญหาเราก็กดอัปเดตเลยเราก็กดอัปเดตได้ แต่ถ้าเพื่อนบอก เราก็กดเข้าไปที่มี10แอปนะกดเข้าไปแล้วก็กดอัปเดตเป็น ชื่อแอปแต่ละตัวชื่อแอปแต่ละตัวแทนอย่าไปอัปเดตแอปที่เกิดปัญหา แล้ว ข้อดีของการที่ ผม แหม เอาเป็นว่าเอาแล้วตอนเนี้ยเพื่อนบอกว่าของผมยังใช้ไม่ได้แล้วเข้ามาในเนี้ยเข้ามาในนี้มันก็ยังขึ้นว่า
ไม่พบแอปทั้งหมดเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว อัปเดตล่าสุดเมื่อ 24 นาทีที่ผ่านมา
เนี่ย24นาทีที่แล้วเข้ามาแอปก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว เราจะไปแบบเข้าไปเพื่อช่วยตรวจสอบให้ใหม่ยังไงคุณ1นิ้วแตะ2ครั้งที่แอปทั้งหมดเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วเนี่ย1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปตรงนี้เลยปุ๊บ
นำทางขึ้นปุ่มไม่อยู่ในรายการ
เขาจะเข้ามาอีกหน้าหนึ่งแล้วปัดขวามา
รอการดาวน์โหลด
ขวามา
คุณพร้อมแล้ว
ขวามา
แอปทั้งหมดของคุณเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว
รู้แล้วแต่อยากตรวจสอบใหม่ปัดขวาอีก
ตรวจหาอัปเดต ปุ่ม
เราสามารถ1นิ้วแตะ2ครั้งตรงนี้ปุ๊บ
นำทางขึ้น
ตรวจหาอัปเดตได้แล้วถ้าเขาตรวจใหม่แล้วพบว่ามีปัดขวามา
รอการดาวน์โหลด
เนี่ย
คุณพร้อมแล้ว แอปทั้งหมดของคุณเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว
ของผมก็ยังไม่มีแต่ถ้ามีเนี่ยเขาจะขึ้นเลยว่ามีกี่แอปที่เขาตรวจพบหรือเราไม่มั่นใจปัดขวามาต่อ
ตรวจหาอัปเดตปุ่ม
กดตรวจหาอัปเดตใหม่อีกที1นิ้วแตะ2ครั้ง
นำทางขึ้นปุ่ม
เนี่ยบางคนบอกว่าของเราได้อัปเดตเป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วแต่ของเรายังไม่ได้กดเข้ามากดตรวจหาอัปเดตซ้ำครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ก็ได้แต่ว่าก็ไม่ต้องทำบ่อยมากถ้าทำ2ครั้งแบบเนี้ย
รอการคุณพร้อมแล้ว
เนี่ย
แอปทั้งหมดของคุณเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว
ผมทำไปแล้วหลายรอบมันก็เลยอัปเดตจนไม่มีจะอะไรจะอัปเดตแล้ว แล้ว เมื่อกี้Facebook เราไปติ๊กให้ เดี๋ยวขออนุญาต back ออกมา
นำทางขึ้น Pixel Launcher
เราไปทำเดี๋ยวขออนุญาตปิดแอป Play Store ใหม่
แอปล่าสุด
Play
Google Play Store Play Store การตั้งค่า
Store
หน้าจอหลัก1จาก4
เกิดเราไปตั้งให้ Facebook เนี่ยไม่ได้อัปเดตอัตโนมัติแต่ว่าวันหนึ่งใช้มาเป็นปีแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ Facebook เพื่อนก็ไม่เคยเกิดบอกไม่เคยเกิดปัญหาเลยอยากจะกลับมาให้อัปเดตอัตโนมัติอีก เราก็ต้องกลับไปทำตามแบบเดิมครับคุณจะอยู่ที่ไอคอน Facebook แล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งค้างไว้และเลือกที่ข้อมูล เพิ่มเติมข้อมูลแอปพลิเคชันนะครับกดเข้าไปแล้วก็ปัดไปที่รายละเอียดติดตั้งจาก Play Store กดเข้าไปแล้วก็ไปเลือกตัวเลือกเพิ่มเติมแล้วก็ ไปติ๊กเอาให้อัปเดตอัตโนมัติ หรือคุณจะเข้าผ่าน
Messages หน้าแรก ค้นหา หน้า Play Store
Play Store เนี่ยครับ คุณ 1 นิ้วแตะ2ครั้งที่Play Store
Play Store
แล้วปัดซ้ายมาจากด้านบนมาหาปุ่มค้นหาด้วยเสียง
ลงชื่อเข้าใช้ในชื่อ แสดงการค้นหาด้วยเสียง ปุ่ม
ค้นหาด้วยเสียงเนี่ยครับ แต่ของผมพอดีใช้การบันทึกหน้าจออยู่เลยใช้ไม่ได้ คุณ 1 นิ้วแตะ2ครั้งแล้วพูดคำว่า Facebook แต่ผมเอง
ค้นหา Google Play
อาจจะต้องใช้ตัวนี้เนาะ
ช่องแก้ไข ค้นหาแอปและ
พิมพ์
C Charlie หน้าต่าง F ฟ้าคส
F
F
F
A L A
A
X X Ray C ชา C E X E V V D Bravo D O S O O K K K
ผมใช้พิมพ์เอา Facebook ไปนะครับ แต่เพื่อนๆ ตรงค้นหาด้วยเสียง พอตุ้งพูดคำว่า Facebook เฉยๆ เนี่ย
สลับวิธีการป้อน Search หน้าต่างโพสซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว
ผมก็กด ค้นหาด้วยการพิมพ์เอง แล้วเราก็หาแอป
Facebook
เนี่ยครับ Facebook
ค้นหา Google Play ค้นหาด้วยเสียง ได้รับการสนับสนุนเกี่ยวกับโฆษณาทิกทากทิกทากที่ติดตั้ง
เนี่ยครับ อ้าวทำไม
ติดตั้งบนอุปกรณ์ Facebook ติดตั้งแล้วรายการ
เนี่ย Facebook ติดตั้งแล้วเคาะเข้าไปเลยครับ
นำทางขึ้นปุ่ม
Facebook ติดตั้งแล้วเนี่ยครับ เราก็ปัดขวามา
ค้นหา Google Play ตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่ม
ขวามา ขวามา
Facebook อยู่ในรายการ
ลองเช็คก่อนว่าของ Meta หรือเปล่า ปัดขวา
มีท่าแพลตฟอร์มอิน
เนี่ย Meta Platform แล้วก็ปัดซ้ายมาที่
Facebook ตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่มไม่อยู่ในรายการ
ตัวเลือกเพิ่มเติมครับ 1 นิ้วแตะ2ครั้ง
หน้าต่างป๊อปอัพ
แล้วก็ปัดขวามาที่
แจ้งว่าไม่เหมาะสม
ขวาอีก
ไม่ได้เลือกไว้ อัปเดตอัตโนมัติ
เนี่ยครับ ไม่ได้เลือกไว้อัปเดตอัตโนมัติ เราอยากจะให้กลับมาอัปเดตอัตโนมัติก็ 1 นิ้วแตะ2ครั้ง
Play Store
ตรงนี้เราสามารถที่จะมาเลือกเปิดปิดเป็นแอปแอปได้เลยนะครับ ก็แต่ว่า ข้อสังเกตของผมคงต้องถามย้อนกลับไปว่า เอาไงดีอะเพื่อนๆ เราปิดการอัปเดตแอป เป็นตัวที่เราใช้บ่อยแล้ว มันอาจจะ ใช้ไม่ได้เรื่องเวลาอัปเดต หรือก็ปล่อยอัปเดตไปเถอะ เดี๋ยวเขารอเขาถ้ามันมีปัญหา เดี๋ยวก็รอเขาแก้ไข บางทีเขาก็แก้ไขเร็ว บางทีเขาก็แก้ไขช้า แต่ สำหรับคนที่เพื่อนบอกว่า อัปเดตไปแล้ว มันมีปัญหานะ เราไม่เชื่อ แล้วเราก็ไปอัปเดต เมื่อเป็นแล้วมันก็ต้อง ยอมรับ ผลสิ่งที่เราอัปเดตไปกับ2คือบางคนก็ไปใช้วิธีการคือหาไฟล์ APK ตัวเก่ามาใช้งาน หรือ มีขออนุญาตเอ่ยถึงนะ คุณไพรเวศก็แนะนำอีกมีแอปพลิเคชัน Facebook Lite ซึ่งก็เป็นอีกแอปที่ทำให้เราอ่านการแจ้งอ่านคอมเมนต์ได้ก็น่าสนใจ ก็เป็นอีกหนึ่งแอป แต่ว่าก็อยากให้ตัวแอปหลัก Facebook ของ Meta ทำงานได้ดีนะครับผม ดังนั้น เอาไงดีล่ะ ปล่อยให้อัปเดตอัตโนมัติของแอป Facebook ดี หรือ ไม่ต้องปล่อย แล้วเราไม่ต้องใช้อะไรใหม่ล่าสุดหรอก แต่ขอให้ใช้ได้ เหมือนตอนนี้ Messenger บน iPhone เนาะ เดี๋ยวรอตอนที่เขา กลับมาใช้ปกติแล้วเราจะไปปิดการอัปเดตของ Messenger ดีไหม จะได้ไม่เกิดปัญหาอีก เพราะตอนนี้มันอัปเดตไปแล้ว คือตอนนี้ใครที่ใช้งาน Facebook อยู่เวอร์ชัน474 อัปเดตได้นะครับของผม แต่ของเพื่อนๆอัปเดตแล้วเป็นไงบอกกันได้ของผมอัปเดตแล้วใช้งานได้ดียังไม่ต้องกังวลสำหรับของผม Android 12 กับ Talkback 14 นะครับใช้งานกับ Facebook อ่านการแสดงความเห็นได้แต่มีบั๊กอื่นๆเปล่าไม่แน่ใจ นี่ก็ลองมาตั้งข้อสังเกตกัน แล้วก็ สำหรับใครอยากจะตรวจสอบการอัปเดตแบบ ลึกลงไปอีกแบบเขาบอกอัปเดตสุดแล้ว คือมีเพื่อนๆเคยบอกกันในช่วงก่อนนะของเราไม่เห็นอัปเดตเลย คือสามารถกดตรวจอัปเดตซ้ำเข้าลงลึกเข้าไปได้อีกครับลองดูนะครับ มาแบ่งปันทิปเทคนิคกันกับบริการหมอคอม 1414 Plus มาเลยตั้งข้อสังเกตกันกับเรื่องของอัปเดตอัตโนมัติดี หรือไม่ดีบน Play Store กันครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม